สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนสมองสุบอนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวยาวก็มาอยู่บ้านนาสโนดเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องก็มีทางนายบ้านเพิ่นพี่น้องแนะนำบ่าวยาวมาเนาะว่าอ่ามีครอบครัวหนึ่งที่ขัดสนนะพ่อแม่พี่น้องบ่มีข้าวน้ำจำปากินเพิ่นว่าเพิ่นได้อยากให้บ่าวยาวมาเข้ามาเบิ่งเนาะว่า เพื่อมีช่องทางอ่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอยเนาะถ้าบ่ซอยก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าจั่งใดก็เนาะก็โอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าเพิ่นขาดแคลนอ่าขัดสนอิหยังกันแน่เนาะพี่น้องโอเคพี่น้องโอเคนะพี่น้องอ่ะได้มาพอมาเจอแล้วเรียบร้อยแล้วอ่ะสบายดีก่อน
โดย สบายดี
โดยโดยโดยอ่าจะอยู่กับไผนี่
อยู่กับผัวกับลูกสองคน
อยู่กับผัวกับลูกสองคน
โดย
อ๋อ อันขอโทษแล้วเจ้าชื่อหยัง
ชื่อตุ๊กตา
ชื่อตุ๊กตาอายุจักปีแล้วจ้ะ
ประมาณเศร้าเจ็ดเศร้าแปดแล้ว
สิบเจ็ดสิบแปด
โดย
อ๋อโดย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 มีลูกจักคน
สอง
สองคน
โดย
เพิ่นไปไสตอนนี้
เพิ่นไปหน้าน้ำอ้ายลูกข่อยนะ
ไปนาน้ำอ้ายเพิ่นไปไปเฮ็ดหยังอายุจักปีแล้วลูกสองคนน่ะ
โดย ผู้หนึ่งก็สิบปี ผู้หนึ่งก็หกปี
สิบปีหกปีอืมคือว่าเรือนชานขัดสนอิหยังเนาะคือหลังใหญ่อยู่มีหยังแบบใดนะ
โดย อันบ่มีให้มีหน้าละอ้ายเฮือนกะส่ำนี้ละมาอยู่น้ำผัวหั้นนะ
อื
แล้วก็แม่ก็ตายได้ดนแล้วละมาอยู่น้ำย่านะ
ม กำพร้าแม่บ่เจ้าน่ะ
โดย
อ๋อ
แล้วพ่อการแต่เพิ่นบ่หันบ่มั่งนะแข้งกับแข้งขากับบ่อันนั้น
พ่ออยู่กับไผพ่อน่ะ
อยู่กับน้อง
พ่อน่ะอยู่กับน้อง
อีกน้องอีกผู้หนึ่งนะ
ดินดอนตอนหญ้านี่ก็เป็นของมูลผัวบ่
บ่ได้อัน อันนี้นะเฮือนปู่เฮือนย่าซื้อให้เพิ่นซื้อให้อันเฮือนผู้นั้นล่ะ
ซื้อให้ไผเนาะ
ซื้อให้ข่อยนี่ล่ะแต่กี้แต่มาอยู่น้ำผัวหั้นนะปู่ย่าซื้อให้
แล้วตอนนี้เด้ ตอนนี้เด้
ตอนนี้ล่ะก็เป็นของเฮือนที่ข่อยนี่ล่ะเพิ่นเอาให้นะมีเท่าเฮือนดินกับบ่แม่นดินข่อยดินเพิ่น
อ๋อเพิ่นให้แต่เรือนบ่
โดย
อ๋อแต่นี่คือมูลมูลของปู่ปู่ย่าเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นดินปู่อีกบ่แม่นดินย่าอีกดินเจ้าของเฮือนนั่นล่ะอันเพิ่นมาปลุกใส่ตะกี้ละผู้นั้นน่ะอยู่ตะกี้นะผู้นั่งอยู่นะแล้วเพิ่นมาอยู่แล้วเพิ่นมาซื้อตะกี้น่ะเนาะแต่ดินเพิ่นอันนี้เราค่อยมาซื้อโต๊ะเฮือนนี่นะ
อ๋อ ซื้อแต่เรือน
โดย
อ๋อซื้อ
ดินแล้วเพิ่นบ่ได้ให้
ซื้อเท่าใดเรือนน่ะ
ตะกี้อันปู่ย่าซื้อให้สองหมื่นบ่หรือใดข้อยก็จำบ่ได้แต่ดนแล้วนะ
อ๋อ
ได้หกปีนี่แล้วมาอยู่นะ
มาอยู่นี่นะ
โดย
อืมแล้วไร่นาบ่ได้มีพอไร่ได้บ่
ลูกไปหน้าลุงบุญให้หน้าบ่มีมีแต่เฮ็ดน้ำปูน้ำยาแต่ละปีปีนี้ละพ่อปั่นให้ล่ะไปเฮ็ดละได้สิบชอบปีนี้นะ
อันเพิ่นปันให้นั่นบ่คือแต่ว่าหรือว่าจั่งใด
โดย โดยเพิ่นปั่นให้เฮ็ดหั้นนะ
แล้วพอกินอยู่บ่กุ้มกินอยู่บ่
โย กับบ่พอแล้วก็กินน้ำยาเฮ็ดน้ำยาแน่ขอเฮ็ดน้ำเพิ่นแน่เพิ่นก็ให้กินน้ำ
อ๋อ โดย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 
แต่ละปีละเฮ็ดแต่น้ำยาปีนี้ละพ่อปันให้เฮ็ดละได้สิบสอบ
อยู่จักปีได้อเจ้าน่ะ
ฮะ
อยู่นี่
อยู่หลายปีแล้วตั้งแต่ ได้ลูก คนแรกนะอยู่พุ่นนั่น ประมาณจักปีว่าย้ายมาพี่นะ ได้ได้ได้ผู้แรกแล้วก็อยู่น้ำพ่อแล้วล่ะย้ายมาแต่ดนแล้วนะ
โอ
ดนแล้ว
้
แต่ดนละเว้ยจักปีเฮาย้ายมาอยู่นี่นะ จักโค สิบปีแล้วจักว่าลูกก็สิบปีแล้วนะ
อ๋ออย่าดอกเนาะ เอาเป็นมาหลายปีเนาะ
โดย
โดยโดยโดย กินข้าวกิน อันนั้นน่ะบ่แม่นลูกเนาะเจ้าเนาะบ่แม่น
บ่แม่น
หลานเนาะ
หลานโดย
อ่ากินข้าวกินน้ำกันหยังแต่ละมื้อพากันไปหาอยู่หากิน
อยู่ หลังมื้อกะเมื่อวานนี่ย่าไปหาเฮ็ดบดเมื่อวานนี่นะ
อื
หลานเพิ่นแบ่งให้
ม แสดงว่าใหญ่แต่เรือนซื่อๆแม่นบ่นี่
โดย
ใหญ่แต่เรือนบ่ได้มีหยังเนาะถ้ามีเรือนอันซ่อนอยู่ซื่อๆอ๋อก็คือ
<laughs> บ่บ่มี โดย
ขาดแคลนคือเก่าเนาะใหญ่ก็
โดยรถล่างกับบ่มีอันนี้การปู่ย่าเพิ่นดาวให้แต่ว่าจักมื้อใดแล้วเพิ่นสิมาเอาบ่มีเงินทอกอันนี้ก็ดาวเพิ่นดาวให้
อ๋อ โดยโดยโดย
อืมมาอยู่น้ำเพิ่นนั่นล่ะอาศัยเพิ่นแต่
แต่ทั้งปู่ทั้งย่าแต่เพิ่นพอมีอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
อยู่เพิ่นก็มีอยู่ก็ใครกว่าได้ขออีดอกเพิ่นก็ได้อาศัยเพิ่น
อ๋อ
เข้าก็เพิ่นก็ได้ปีละร้อยนี่ล่ะเพิ่นก็
โดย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 
ปู่ย่าหั้นนะ ก็ขอกินน้ำเพิ่น
เจ้าเจ้าเจ้า ไปหาหยังซะมาอยู่มากินแต่ละมื้อลูกสู่ลูกเต้ากิน
ขุดจิโร่หาหน่อไม้คันเฮ็ดออกก็หาเฮ็ด
เบิดเบิดจากหน้าละไม้ได้ซะ
อยู่
ขุดเขียดบ่
กบเขียดคันฝนตกหั้นนะ
อ๋อช่วงแล้งเนาะ
โดยคันช่วงแรกนี่ก็บ่มีละ คันมีเงินแน่ก็ขอซื้อน้ำเพิ่นกบเขียดก็คันบ่มีก็
อ๋อ
รับกินนะล่ะซ้ำบางเทื่อก็
คำข้าวเบิดนี่เจ้าไปรับกินใช้ปู่ย่านี่บ่
รับน้ำปูน้ำยาบางเทื่อก็ยืมน้ำเพิ่นกิน
อ๋อ
ซุมย่าข่อยอันนั้นก็พี่น้องผัวหั้นนะ
อ๋อโดยโดยโดย
ยืมน้ำเพิ่นกิน เงินคำก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างหลังมือก็ได้
มีพี่น้องจักคนเจ้าน่ะ
มีแปดหักเสียแล้วผู้หนึ่ง มีแปดคน
แปดคน
โดย
ทั้งเอื้อยทั้งน้องเลยจะเป็นจั่งใดครอบครัวน่ะ
เพิ่นอยู่กรุงเทพ
เพิ่นอยู่กรุงเทพ
โดยมีทอดตะข่อยกับน้องสาวที่ว่าพ่ออยู่น้ำหั่นล่ะน้องสาวนะ
อื
ก็หั่นล่ะอยู่กรุงเทพ
ม
ก็บ่ได้มาจักเทื่อพี่น้องก็ได้ ผู้หนึ่งนะก็ได้ ผู้อ้ายนะตายอยู่กรุงเทพนั่นนะ
อ้าวเป็นหยังน่ะ
เพิ่นแบบนอนละลายตายหั้นนะ
อ๋อ
บ่ได้มาเลย
โดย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  ขัดสนอยู่เนาะทางครอบอันครอบครัวทางพ่อแม่ก็บ่ได้ถึงว่ามีแม่นบ่
โดย บ่มีแม่เสียตั้งแต่ข้อยบ่ทันได้ได้ลูกอ้าย
อ๋อ
แล้วก็ น้องเอาผัวแล้วพ่อแล้ว เพิ่นให้ออกเกินออกซ่านหา แล้วมาขออยู่น้ำปูน้ำยาแล้วเพิ่นขอซื้อเฮือนอันนี้ให้
อืม
จักเพิ่นซื้อเท่าไหร่ข้อยก็จำบ่ได้ประมาณสองหมื่นบ่หรือจั่งใด
โดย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  ก็คือลำบากหลายอะเนาะ
ลำลำบากอยู่ อยากมีไร่มีนาแล้วมีเรือนอยู่พอได้เช้าคันหนาวก็หนาวได้คนอันนั้นกับคันยามหนาวกับมันผ่ามันกระดอกได้ซะ
จะ โดยโดยโดย
อืม มีผ้ามาเหี่ยมาใส่อยู่พังเบิ่งกัน หาเงินได้พู้นแล้วจังสิซื้อมาใส่มีเงินพุ่นละ
อ๋อโดยโดย แล้วทุกมื้อนี้ข้าวพอกินอยู่บ่ทุกมื้อนี้
ก็บ่พอแล้วหักก็ขอกินน้ำเพิ่นละยืมกินน้ำเพิ่นนะ
อืมแต่มันยังดีมันเป็นช่วงหน้าหน้าเกี่ยวข้าวเนาะ
โดย
ยังพอแบบ
ไปหาซอยคนอื่นนั่นล่ะเพิ่นก็ให้
อืมพอได้ถูได้ไถอยู่ช่วงนี้
โดยช่วงนี้
ตกช่วงแล้งแม่นบ่ที่ลำบากที่สุด
แม่น
จักสิไปหาหยัง
อืม ช่วงแรกยาก
แม่นอยู่แม่นอยู่
แต่ละปีเราบ่ได้เฮ็ดนาเจ้าของละปีนี้ละพ่อปันให้เราไปเฮ็ดเราได้สิบสอบ
โอ้โดยโดย
ปีนี้นะแต่ละปีละขอเฮ็ดน้ำยาเพิ่นให้กินนะกินน้ำยา
อ๋อ
เพิ่นให้เก้าสอบสิบสอบแล้วกินน้ำยาเบิดเลยก็ขอกินน้ำเพิ่นยืมกินน้ำเพิ่นละดำน้ำเพิ่นเกี่ยวน้ำเพิ่น คือมื้อนี้ก็ลงเกี่ยววานนี้บ่ได้เกี่ยวฝนตก
อ๋อโดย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 
งาน
อันไปหาอยู่หากินอยู่บ่ซุมื้อมื้อนี้
ไผ
ไป
อืมตอนแรกนี่ก็คันบ่ลงเกี่ยวข้าวนี่สิไปขุดจิโล
ไปเกี่ยว อ๋อไปเกี่ยวนั่นอ๋อไปขุดจิโร่
โดยคันบ่ได้
ไปเกี่ยวนี่ไปเอารับเอาเงินหรือว่าไปรับเอาข้าว
การลางเทื่อก็คันเงินบ่มีละขอเงินนำเพิ่น
อื
คันมื้อใดมีเงินอยู่พอได้ใช้ละเอาเขา
ม อ๋อโดยโดยโดย
สองมื้อละต่อสอบนะ
โดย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 
โดย
กินกันสี่คนนี่ล่ะวะ
โดย
อืมข้าวสอบหนึ่งกินได้จักเดือนน่ะ
ข้าวสอบหนึ่งประมาณสองสอบต่อเดือนนะ
สองสอบต่อเดือนอ๋อ
โดย
โดยโดย
คันแม่นว่ามีไร่มีนาแน่นหลายในจักหน่อยก็ประมาณซาวซาวปลายนี่ก็กุ้มอยู่กินนะ
อื
นี่บัดนาก็บ่หลายนะเพิ่นปันให้ค่ะ
ม
กับดินเพิ่นก็บ่หลายแน่นั่นล่ะแล้วเพิ่นปันให้หน่อยนึง
โดย ก็บ่บ่มีเนาะ
โดย พ่อก็แข้งบ่ซาขาบ่เกิ่งเพิ่นตกรถแต่กี้พ่อนะ
จักปีแล้วเพิ่นน่ะ
พ่อนะบ่ จุก็หลายปีแล้วแต่ว่าบ่แม่นเกิดก่อนนั่นพ่อใหญ่อันบ่
ในบ้านเพิ่นบ่
พ่อพ่อก็อยู่พุบ้านนาสะอาดบ้านนาแสพุ
อ๋อ
ปากช่องนาแสพุแล้วมาเอาเมียอยู่พี่แล้วมาอยู่พี่นะ
โดยโดยโดย
แล้วละเมียเสียแล้วละเพิ่นบ่ได้เมื่อเลย เพิ่นขอเป็นลูกหักลูกแพงอยู่นำแม่เฒ่าก่อนแต่ว่าแม่เฒ่าก็เสียแล้วนะ
โดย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  ใกล้สิแล้วแหล้วเนาะสำหรับคนเกี่ยวข้าวก็จั่งใดก็บ่มีเวียกมีงานเฮ็ดเนาะ
โดยคันช่วงเกี่ยวข้าวเบิดแล้วก็บ่มีงาน
อืม
คันเขาอั่นไปเก็บขี้ยางเนี่ยก็ไปขอเก็บน้องเขาวันห้าสิบวัน
เก็บหยังนะ
เก็บขี้ยาง
ขี้ยางแบบใด
โดย เขาขีดยางพาราเด้
อ๋ออยู่ไสน่ะ
อยู่ดงเด้ดง นี่นะ
อ๋อเคยไปเรื่อยอยู่บ่เจ้าก็
ดงทาง ก็บ่ได้ไปเลยเพราะว่าคันช่วงเขาจ้างก็ไปน้ำเขาคันเขาจ้างไปเก็บวันละห้าสิบหั้นนะ
อื ม
คันเขาหลายคนแล้วเพิ่นบ่ได้จ้างแล้วก็บ่ได้ไป
โดย จ้าๆๆ
ขอไปเก็บน้ำเพิ่นนั้นละช่วงนั้นเทื่อบ่มีเงินซื้อกระต้มขนมให้ลูกกินก็ขอไปน้ำเพิ่นเพิ่นก็ให้ไปนะ
อ๋อ เหี่ยวเก่งอยู่บ่ลูกก็
เอ้อลูกก็เก่งอยู่คันไปคุดจิโร่นะแม่ก็ได้อยู่เทื่อสิบโตผู้ใหญ่ผู้น้อยก็บ่ได้แล้วลูกก็
อ๋อ ปก ปกติเพิ่นก็อยู่เรือนอยู่บ่หรือว่าเพิ่นน่าสิไป
ก็ไปท่องมื้อนี้ปกติก็อยู่เฮือนอยู่ได้ไล่ใกล้เล่นใกล้ตามกลางบ้านเนี่ยนะเพิ่นก็ได้มื้อนี้ล่ะ
อ๋อ โดยโดยโดย
ลุงสิฮุบเข้ามาบ้าน
ผู้สิบน่ะผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้ชายเบิดสอง
ผู้ชายผู้สองเนาะ
โดย
อ๋อ โดยโดยโดย แบบงัวควายหยังเจ้าก็บ่ได้มีบ่เป็ดกาไก่
บ่
บ่ได้มีหยังเลย
ว่าบ่มีก็มีไก่สองสามโตวนี่ล่ะย่าผู้นี้ล่ะเอาให้จอมเพิ่นว่านะ
อื ม ก็คือว่าง่ายๆนี่ มีแต่เรือน
โดย
แต่ก็ มาใหญ่อยู่เรือนหักแต่
โดย
ลำบากแม่นบ่
โดย
ใหญ่แต่เรือนแล้วก็
เออ
เอ่อ คือเรือนน่ะแม่นอยู่มีหม้องหม้องทนหม้องอยู่เนาะแต่
โดยแต่ว่า
ข้าวน้ำบ่มีกินก็ก็ลำบากคือเก่าเนาะ
ลำบากโดย อันนี้ก็ดินเพื่อนเพื่อนก็ อยากให้ย้ายออกอยู่ดินเพิ่นก็ได้นะคำดินเพิ่นได้ซะเนาะเพิ่นก็ดินคาดวันห้อมนะแต่ว่าบ่มีดินอยู่แล้วอยากไปขออยู่ดินรวมอยู่เว้านะเพิ่นเว้านำนายบ้านนะนะแต่ว่าเพิ่น
อ๋อ อ๋อโดยโดย เอ่อ ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นขายนี่เพิ่นขายเท่าใดซะดิน
ก็บ่ฮู้บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นคือสิบ่ขายดอก
เพิ่นบ่ขายบ่อ๋อ
โดย เพิ่นคือสิบ่ขายดอก
โดยโดยโดย
เพราะว่าดินเพิ่นก็บ่กว้างนี่ซะ
อ๋อ
เราอยากไปขออยู่ดินรวมอยู่เว้านำนายบ้านอยู่พ่อบ้านนะนะ จักเพิ่นสิให้บ่หรือจั่งใดล่ะสิย้ายเฮือนนี่ไปนะ
โดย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 
คันใดคันเพิ่นให้ล่ะสิย้ายเฮือนไปเว้ากัน เพราะว่าเพิ่นก็ ดินเพิ่นก็บ่หลายนั่นล่ะเพิ่นก็อยากให้ย้ายออกได้แต่ว่า
อืมแต่
มันทางยากเด้ซะ
แล้วก็ต้องม้างเรือนออกอีกแม่นบ่
โดย
อ๋อ
ดินก็พุ่นละทางทางที่เจ้าสิออกไปทางบ้านน้อยที่ว่าที่เจ้าสิไปหาไผนะที่ว่าซื้อเมียละทางออกไปทางนั้นละ
อ๋อ
ก็ไปขออยู่น้ำเพิ่นหั้นนะขอกะ ลกละล้านจักจักเม็ดละเพิ่นให้ลกละโล
ใกล้แล้วบ่นี่ใกล้สิได้ออกแล้วบ่เจ้านี่
กะเพิ่นยังบ่ได้ตกลงให้นะ
แต่แต่มีข่าวคราวออกมาแล้ว
โดยไปถามเพิ่นว่าสิให้อยู่หักพังเบิ่งเพิ่นว่านะแล้วเข้าแล้วน้ำพุ่นละเพิ่นว่านะ
อ๋อ อ๋อ
ตกช่วงแรงในพุ่นละเพิ่นว่า
คือแต่ว่าแน่ๆแน่ๆคือได้ออกแน่นอนเอาแน่ๆคือแบบเปอร์เซ็นต์คือต้องได้ออกแม่นบ่บ่ได้อยู่
บ่ได้บ่ได้อยู่แล้วอยู่นี่นะบ่ได้อยู่แล้วในดินนี้นะ
คือ อ๋อ เปอร์เซ็นต์นี่คือบ่ได้อยู่เนาะ
ต้องได้ออกอยู่แล้วโดย
โดยโดยโดย
เออ คือได้ออกอยู่แล้วนะ
อ๋อ
แล้วได้โทษแต่เฮือนแล้วสิมาเอาเฮือนนั่นละไป
โดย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 
ปกติก็อยู่ได้ลูกก็ได้ มื้อนี้บ่อยู่มื้อนี้บัดไปหน้าลุง
ย้านแล้วว่าเป็นหยังแน่เนาะเพิ่นบ่อยู่ ยาวก็
ก็ลุดไล่ผู้นี้ละลื่นผู้นี้น้อยนึงคำเกิดไล่เลี่ยกันได้ซะนะผู้ใหญ่นะผู้สิบปีนะ
อื ม โดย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 
แล้วก็มีอีกผู้หกปีก็น้อยรุดนี่น้อยนึง คันแม่ไปคุดกิโลกับเพิ่นก็ไปน้ำได้อยู่เทื่อละสิบโตเพิ่นก็ได้
โดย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 
คันไปไปใส่เบ็ดใส่หยังก็ไปใส่น้ำมุงขับใส่บ่เป็นหักไปน้ำมุงซื่อๆแล้วหมู่ปันให้เพิ่นก็
อ๋อใส่เบ็ดกบติ
ไปหาหน่อไม้หน่อหยังก็ไปโดย
โดยโดยใส่เบ็ดกบเป็นหยังเนาะ
โดย
ยังได้อยู่บ่ใส่เบ็ดกบเป็นหยังซุมื้อนี้ก็
ฮะ กับเพิ่นใส่ก็ได้อยู่ได้ละหักบ่หลายคือเก่าแหล้ว
อ๋อ ก็มาเฮามาลองสัมภาษณ์เบิ่งตามที่ในบ้านเพิ่นแนะนำเรามานั่นแหละ
โดย
อ๋อก็คือเลาบอกนั่นแหละเนาะว่า
โดย
มีแต่เรือนเนาะคือก็เป๊ะอยู่กับข้อมูลที่เลาให้มาก็ถูกคือเลาเว้าหั้นน่ะ
โดย โดย บ่มีรถไถรถหยังก็บ่มีจักสิมีจั่งใดเนาะนาก็บ่มีก็สิมีรถไถได้จั่งใดคันเรามีนายังว่าพ่อสิขอนำพ่อนำแม่นะหรือว่ายืมเงินยืมคำยืมเพิ่นก็คงสิบ่ให้เพราะว่าเราบ่มีสำมะโนครัวอยู่แล้วบ่มีไร่มีนาแม่นบ่ล่ะ
อ๋ออ๋อแม่นแม่นแม่น
ดินบ้านก็บ่มีเพิ่นก็บ่ให้อยู่แล้วไปยืมเงินก็
แม่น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 
แม่นบ่ล่ะเออก็บ่เคยยืมจักเทื่อดอกเพราะว่าเราก็บ่มีความสามารถเด้ซะเราสิเอาหยังไปรับประกันกับเพิ่นเนาะ
โดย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  แม่นอยู่แม่นอยู่
บ่เคยยืมจักเทื่อเงินธนาคารธนาคารก็ยืมอยู่นำแบบน้ำปู่น้ำย่าน้ำพี่น้ำน้องจังซี่นะ
อื
ยืมแบบว่าเราเจ็บเราโซ่เลยยืมน้ำเพิ่นจังซี่หั้นนะเพิ่นก็ให้ความจำเป็นเนาะ
ม แม่นแม่นแม่น แต่ว่าแน่ๆน่ะเปอร์เซ็นต์เราได้ออกแน่นอนเนาะพี่น้องอันคือได้ม้างแน่นอนแล้วขาวแล้วน้ำ
โดย โดยโดย โดย แล้วข้าวแล้วน้ำนี่ได้มั่งแน่นอน
อ๋อโดยโดย เอ้ามื้อนี้เรามาก็บ่พ้อบ่เจอลูกเลาเนาะลูกเลาไปไร่ไปนาเรามาสัมภาษณ์เบิ่ง มีอยู่บ่จะข้าวกินมื้อแลง
มีอยู่
อ๋อ
ปู่ย่าละอันเอาให้เป่านึงแต่บ่ทันได้อันนั้นละเอาให้เป่านึงแล้วมาสีกิน
อื
หากใกล้สิเบิดแล้วได้กินอยู่บ่แลง
ม เออโดยโดยโดย เอามานี่ฉันเฮาสิซอยอันแอ้น พอได้อันซื้อปลาแดกแป้งนัวกินก่อนเด้อ ไป
โอ้ยขอบใจเด้อสาธุ
โดยโดย เป็นเงินอ่าเงินก็เงินของเงินของไอ้โลที่เราอยู่ทางต่างประเทศเป็นอ้ายฮักเราอยู่ทางต่างประเทศพู้นเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
จะอ่าเอื้อยเราน่ะให้เอื้อยขอบบุญขอบคุณแล้วก็ยกมือขึ้นนำอ่ะ
สาธุ
อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนะเป็นบ่
อืม เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อมีความสุขกายสบายใจร่ำให้รวยล่ะ
โดยโดยสาธุ
สาธุบ่จักแนวเว้าข้อยก็ยังน้อยอยู่จักสิเว้าแนวใด
โดย
เออมีแต่ให้พรส่ำนี้แล้วข้อยก็ได้
โดยโดยก็เพิ่นอยู่ดีมีแรงก็ดีที่สุดแล้วเนาะแม่นคนเราน่ะส่ำนี้ก็
โดย อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยล่ะ
โดยโดย
อืม
โอเคโอเคจั่งใดมื้อนี้เราขอตัวกลับก่อนเด้อสำบัดนี้เด้อ
อืม โดยขอบใจเด้อสาธุ
โดยอ่าสบายดีโดยโดยจ้าสาธุ
ขอบใจอ้ายเด้อ
โดยโดยโอเคเนาะพี่น้องก็คือ อ่ะคือในบ้านเพิ่นแนะนำบ่ยาวมาแล้วเนาะก็คือตามที่ในบ้านเพิ่นแนะนำบ่ยาวบอกมาเป๊ะแล้วเนาะว่า เรือนน่ะมีอยู่พี่น้องแต่ ดินเดินบ่แม่นของเราเองเนาะแล้วก็เรือนน่ะใหญ่บ่ใหญ่พี่น้อง ถึงที่เรือนที่ใหญ่แต่ก็บ่มีข้าวน้ำจำปากินก็คือว่าทุกข์อยู่เนาะพี่น้องก็คือขาดแคลนหลายอันหลายอย่างอยู่เนาะสำหรับ คือว่ามีแต่โตคอนหล่อนกับเรือนหลังนั้นเนาะ ก็คือแล้วแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ก็เพิ่นสิ ให้ยกย้ายออกเนาะ คืออ่าถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากช่วยเลาเนาะหรือว่าช่วยอิหยังก็ได้แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องอยากช่วยเนาะก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวได้คือเก่าเนาะอ่าสิเป็นทางเฟซทาง LINE ก็ได้เนาะคือเก่าพี่น้อง อ่าโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณที่เงินช่วยเหลือไปเบื้องต้นก็เป็นเงินของไอโลเนาะบ่าวยาวก็ขอให้พรให้ไอโลขอให้ไอโลอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อสาธุบ่าวยาวก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนในการเข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาวขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่สนับสนุนช่องของบ่าวยาวมาฮอดจนถึงมื้อนี้เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิต้องขอเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนเจอกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี